เสร็จเลยเสร็จเลยเสร็จเสร็จเพิ่นนะ เสร็จเพิ่นเลย เสร็จทุดังเสร็จยังให้เพิ่นนำเนี่ย อ่าคลอดลูกผิดท่า ซอยคลอดเพิ่น อืม เออ
แดงคัก
นั่นแหละนั่นแหละ จกเสลดออก เสร็จ แม่เพิ่นย่านเสือกจังหน่อยให้เพิ่นยืนสบายก่อนได้ อ่า เสร็จหลดเสร็จหลดเสร็จหลด โอ้ใหญ่ ตลอดเลยดึงออกตลอดลูกก้อนก็ดึงออกง้อแม่นี่
แม่น
ซอยเพิ่นผิดท่า ข้อผิดท่าหัวข้อบิดครับข้อพับ ครับ แล้วตีน้ำข้ามแตกจักชั่วโมงเดี๋ยวนี้
กินความแตก
ฮะ ซ่าเมื่อย
สี่โมงเก้านาที
อืม เพิ่นจนเมื่อยเพิ่น อยากเมื่อยแล้วกันซ่าอีกจักหน่อยนี่ให้ว่า เบิดเลยนี่ ครับ
แข็งแรงอยู่ขนาด
เออแข็งแรงอยู่เดี๋ยวเพิ่นก็แล่นเดี๋ยวเดี๋ยวผูกไว้ก่อนนายผูกไว้ก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอันนั้น แม่เพิ่น ดึงตึงๆไว้ก่อนจะผูกไว้ผูกตึงๆก่อน อืมผูกไว้เพิ่นยืนสบายก่อน ต้องฝากเขาเช็ดลูกเพิ่นก่อนครับ
เอาไหน
ฮะการดูแล
ไหน
โค ครับตอนคลอด งัวท้องครับงัวจะคลอดลูกเนี่ยให้เกษตรกรดูแลอย่างดีนะครับเด้ออย่าปะปล่อยปะลาเลย ครับจะต้องซอยเพิ่นถ้ากรณีทอด
มึงนี่ แมนพ่อเด้
คลอดผิดท่า แล้วก็ต้องซอยเพิ่นเบิ่งได้อย่างนี้แมงงอด ซอยคลอดเพิ่นครับครับ เพราะว่า
เอาหน่อยเช็ด
บางตัวนี่
โอ้ยหมด
หมดหลายแท้ เพิ่นคลอดผิดท่าเพิ่นก็จะออกบ่ได้ครับเพราะต้องซอยคลอดเพิ่น ครับถ้าบ่เฮ็ดถ้าบ่นั่นปล่อยนานไปลูกเพิ่นก็จะตายในท้องก็เฮ็ดให้เฮาเสีย
ซ้ำแนวนี้เนาะตอนนี้เนาะ
สูญเสียได้ เสียเวลาเสียโอกาสได้ ครับ ฉะนั้นเราต้อง
เอ้ย
ดูแลอย่างดีเมื่อคลอดออกมาครับ
บุญรอด
ภายในชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวต้องให้เพิ่นได้กินนมน้ำแม่เพิ่นเด้อนมน้ำเหลืองเด้อ ครับเดี๋ยวผมเปิดหัวนมให้นำ จับหางให้เลย
ให้ไปจับหางให้หมอก่อนจ้ะ
จับหางจับหางเบิ่งดูอ้าย เดี๋ยวเปิดหัวนมให้เพิ่น แม่เพิ่นเดี๋ยวเด้อ
เห็ดออกให้แล้ว
หัวนมกับพ่ท่านเนี่ยคือบ่จะเปิด อืมแตกจากแล้ว อ๋อ
หมานตายแต่บักทึกแท้
อืมมาเดี๋ยวตัวเทิกเอาเปิดหัวนมไว้ให้แล้ว เดี๋ยวก็
บักบุญรอดนี่บักบุญรอดนั่นนี่ บุญรอดบุญรอด
ตาหนาตอนนั้นดูมานี่นะ
อ่าออกแล้ว
ไงก็บอกทันว่า
สองเต่าแล้วสองเต่าแล้ว
ตอนออกมา
สองเปาะแล้ว
ไงกว่าแล้วเนาะเดี๋ยวจะเบิ่งผู้ดังมัน
อืมแตกจากจาก
บักยาวหนึ่งตัวนี้
อืม
เบิ่งดูดังไปเบี้ยวหรอก
ดูดไหม
กะแข็งแรงอยู่ครับ เอา
เห็ดออกให้แล้ว
เพิ่นคลอดผิดท่าเด้อเดี๋ยวผมเปิดหัวนมไว้ให้เดี๋ยว ให้เพิ่นได้กินนมนมได้เพิ่นแข็งแรงเพิ่นจะลุกขึ้นกินเขาพยายามจับลูกเพิ่นให้กินนมเด้อนมเหลืองเด้อ สำคัญที่สุดนมเหลือง ต้องให้ได้กิน ฮะเปิดเต็มที่แล้ว นมก็บ่อยากค่อยอยากเบ่งปานใดเด้องัวตัวนี้เด้อ
มันอยากไป
ปกตินมเพิ่นเบ่งดีอยู่บ่ครับแต่ละกระเปาะ
เบ่งดีอยู่ได้เบ่งเบ่ง
เบ่งอยู่นะครับคุณหมอ
ตัวนี้แล้วมันเบ่งตัวก้อนน่ะบ่เบ่งกระโดด
เมื่อก่อนไม่ได้เบ่งซ้ำนี่นะครับ
อืม อ่ะเปิดหัวนมไปให้แล้ว เดี๋ยวให้เพิ่นได้กินนมแม่เพิ่น
ปล่อยหูดัง
โอ้แข็งแรงแข็งแรงโอ้พิษทาไขแม่นซ่าจักหน่อยเจ้าเสียงัวได้นี่ ครับ เพราะว่าเด้อครับเด้อพี่น้องเกษตรกรเฮา กรณีคลอด งัวคลอดนี่
โอ้ยบักบุญรอด
อย่า
ไปแล้วแม่หางมันน่ะ
อย่าปล่อยปละละเลยอย่าพึ่งนะครับ
บุญรอดบุญรอด
คือเฮาจะต้อง ดูแลอย่างดีหนึ่งก็ยานเพิ่นคลอดพิธาแบบกรณีเคสแบบนี้แหล้วครับคลอดพิธาถ้าถุงน้ำค่ำแตก ครับภายในชั่วโมงหรือสองชั่วโมงนี่ ต้องเฝ้าเด้อครับเด้อ ต้องเฝ้า เฝ้าซอยเพิ่น
เช็ดแหน่หูนั่นโอ้ยแหงหวานหูหลายเว้ย
แต่ปกติถ้าน้ำค่ำแตกก็บ่นานดอกครับบ่เกินสามสิบนาทีก็ มีลูกออกมีอ่ามีขาหน้าขาหลังออกมาแล้ว และมีถ้ากรณีทอดพิษถือทาก็จะมี ปากออกมานำถ้าพ่อสองขาหน้ากับปากอะไรก็แสดงว่าเพิ่นถือทาแต่นี่เคสนี้ถุงน้ำค่ำแตก
จำเลยเนาะจิมเนาะ
ถุงน้ำค่ำแตกแล้วนี่บ่โพบ่มีหยังโพเลยครับเพราะว่า หนึ่ง ข้อเพิ่นพะบิดเข้าไปข้างในแล้วก็ทวงไว้ข้างใน บ่ออกมาเลยครับ
แตกคนแล้วเพิ่น
แม่น เฮาก็ซ้ำกันซอยคอดเพิ่นครับถ้าบ่เอาออกก็คือจบเลยครับลูก อ่าแข็งแรงเลย เดี๋ยวจักหน่อยจังอันนั้นเด้อจังจักหน่อยจัง อ่าตัว แดงแดงแปดโอ้คือหมาเด้อบักเถิกแท้ยาย เฮ้อ
เอาไว้ซึ่งงัว
เฮ้อ
ใหญ่หน่อยคือมันแต่เถิกเด้
ยายยายนวล คอกนี่หมาเด้งว่าเถิกเบิ่งแหน่หั่นน่ะ
เอาไว้
แข็งแรงพร้อมเดี๋ยวจักหน่อยมันก็แล่นนะครับถูกแดดแห้งจักหน่อยนี่เนี่ย เดี๋ยวนี่ ให้ลูกเพิ่นกินนมแล้วก็แล่น
บุญรอดบุญรอด
อ่ะครับเด้อพี่น้องพ่อแม่เกษตรกรเฮา
บุญรอด
ครับกรณีงัวคลอดนี่อย่าปล่อยปละละเลยบัดนี้คลอดมานี่หนึ่งจะต้องให้ลูกเพิ่นได้กินน้ำนม
อืม
ไวๆครับภายในชั่วโมงหนึงต้องได้กินนมนุ่มนมน้ำ
หอมหน้ามัน
ใหญ่ก็บักทันว่าพุ่นเด้วตัวนี้
เหลืองครับ ถ้าบ่ได้กินนมน้ำเหลืองแล้วก็จะเฮ็ดให้ลูกเพิ่นอ่อนแอแข็งแรงเป็นไข้ ก็บางตัวก็บ่ได้กินเลยก็เฮ็ดให้ตายได้และแม่เพิ่นถ้าลูกบ่กินนม
เอามาเช็ดให้หยังหนาม
พอแล้วอย่าไปเช็ดมันน้ำนะเช็ดมัน
ก็เฮ็ดให้นมเบ่งเจ็บนม
มันแห้งแข็งแรง
ก็เครียด บางตัวก็เฮ็ดให้เต้านมอักเสบเลยก็มี เนาะโอเคเด้อ
ใหญ่ก็บักทันว่าพุ่น
ต้องได้กินนมเหลืองเด้อบัดนี้เด้อ ลูกเพิ่นเด้อ โอเคโอเค
ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอคุณหมอ